โอ้แดดร้อนจังเลยอ่ะ
เอาเสนอหน้าออกช่อง
ไหนกี่คนคะนี่
YouTube หน่อยเร็ว
มา เดินแถวมา
อย่าลืมไปกด Subscribe ให้ด้วยนะ
เดินเป็นแถวด้วยนะคะ
เอาไป เอา
โอ้
ไม่รู้
ต้องเดินเป็นแถวนะคะต้องเดินเป็นแถวนะคะ ไอ้นี้นี่ต้นสาละนี่ต้นสาละนี่เป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดใต้ต้นไม้นี้นะคะนี่ เห็นไหมเนี่ยแล้วก็ตายใต้ต้นไม้นี้ด้วยนะคะแต่ว่าพันธุ์ต้นสาละของประเทศไทยกับประเทศอินเดียน่ะพันธุ์ต่างกันแต่ชื่อเหมือนกันนะ พญานาคมันยังไม่มาจากแม่น้ำโขงเลยแม่น้ำโขงแห้ง มันอยู่ที่ตลาดนะพญานาคอยู่ที่ตลาดนะ เพราะว่ามันอยู่กับขวดเหล้าไง <laughs> มันอยู่กับขวดแม่น้ำโขงไง
คือสมัยก่อนที่มันเป็นรามเกียรติ์
นั่นแหละ ฐานแรกของเรา
มันคือพระทั้งหมด
พอแล้วเจ้านายอย่าถามหลายโอ้ยงานต่อ เดินมานี่เป็น10คำถามแล้ว นะคะโอเคมาขยับเข้ามานี่จ้าขยับเข้ามานี่ค่ะ
อันนี้
โอเค
ที่หยอดมันคืออะไร
ที่หยอดนี่คือหยอดตังใครมีตังหยอดนะคะนี่เขาจะเอาตังนี้ ไปทำบุญนะคะเดี๋ยวก่อนให้พี่พามพูดก่อนเวลาเราพูดเสร็จปุ๊บไหนใครเกิดวันไหนก็อยากจะทำบุญ1 บาท2 บาทแล้วแต่เลยตามสบายเลยนะคะหรืออย่าเพิ่งมาเตรียมตังของตัวเองเอาไว้นะคะฐานแรกของเรานะคะฐานแรกของเราก็คือพระพุทธรูป7ปางพระพุทธรูป7ปางกับวันเกิดทั้ง7ดังนั้นวันเกิดทั้ง7มีวันอะไรบ้างคะ1วันอาทิตย์2วันจันทร์2วันศุกร์ได้ไงล่ะลูกนี่วันจันทร์เห็นไหม2วันจันทร์3วันอังคาร4วันพุธ5วันพฤหัส6วันศุกร์7วันเสาร์ดังนั้นคนเรามีทั้งหมดที่เกิดมามี7วันนะคะมี7วันเย้อย่าเพิ่งถาม เดี๋ยวให้คุณครูพูดก่อนอย่าเพิ่งถาม ยิงเลย เนาะเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวหายนะคะทีนี้พระปางทั้ง7นั้นนะคะก็คือมนุษย์เกิด7วันดังนั้นมนุษย์เกิด7วันมีความแตกต่างกันดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาก็เลยสร้างพระพุทธรูปนะคะโดยนำปางต่างๆของพระพุทธเจ้าเอามาประจำวันไว้ทั้ง7วันโดยวันอาทิตย์เป็นปางอะไรคะปางถวายเนตร นะปางถวายเนตรนี้ทำไมถึงต้องเป็นปางถวายเนตรคะเพราะเขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนใจร้อนขี้น้อยใจ มากนะคะเอาความสำคัญนะดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จึงต้องบูชาพระปางถวายเนตรเพราะอะไรคะเพราะปางถวายเนตรถือว่าเป็นปางที่สำรวมระวังที่สุดดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์จึงต้องเป็นคนที่ต้องสำรวมระวังเวลาพูดเวลาคิดเวลาทำอะไรนะคะอันนี้ก็คือคนเกิดวันอาทิตย์นะส่วนที่สองคนเกิดวันจันทร์เห็นไหมนี่คนเกิดวันจันทร์เห็นไหมคะมองคนเกิดวันจันทร์ซินะคนเกิดวันจันทร์นะคะมักเป็นคนโชคดีเพราะอะไรคะเพราะถือว่าเป็นปางที่พระพุทธเจ้าประทานพรดังนั้นคนเกิดวันจันทร์มักเป็นคนมีเสน่ห์เมตตามหานิยมไปที่ไหนมีแต่คนรักคนชอบแล้วก็ถือว่าเป็นคนมีบุญมาเกิดด้วยเพราะอะไรคะเขาก็เลย โบราณนะคะคนโบราณก็เลยได้นำปางประทานพรเนี่ยมาประจำไว้กับวันจันทร์เพราะอะไรคะเพราะคนเกิดวันจันทร์มักเป็นคนได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูหรือได้รับพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะคะดังนั้นคนเกิดวันจันทร์สามารถหยอดเหรียญได้นะคะเหรียญบาทได้นะคะ คนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารนี้เป็นปางอะไรเอ่ยอันนี้เป็นพระปางอะไรเอ่ยปางสายญาติหรือปางพระนอนนั่นเองดังนั้นคนเกิดวันอังคารมักเป็นคนรวยแต่เป็นคนขี้เกียจเพราะชอบนอนตื่นสายแต่การนอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นการนอนที่ตื่นตั้งแต่ตี 3ดังนั้นเมื่อเกิดมาเป็นวันอังคารแล้วมนุษย์เราถ้าคนไหนเป็นคนขี้เกียจเกิดวันอังคารเป็นคนขี้เกียจนอนตื่นสายแล้วก็ต้องตื่นให้เช้าหน่อยเหมือนพระ อะไรคะพระสายญาติปางวันอังคารนะต้องตื่นแต่เช้านะคะสองปางต่อมาก็คือปางวันพุธนะคะใครเกิดปางวันพุธนี้มักเป็นคนอะไรคะเป็นคนลำบาก เป็นคนลำบากเลยมาตั้งแต่เกิดเลยแต่จะสุขสบายยามแก่ยามเฒ่าเพราะอะไรคะเพราะคนเกิดวันพุธนั้นจะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อต้องไปทำงานเหมือนพระพุทธเจ้าที่ต้องบิณฑบาตแต่เช้าตรู่เห็นไหมคะนอนตื่นสายไม่ได้มีพระบิณฑบาต10 โมงไหมไม่มีพระต้องตื่นแต่เช้าตี 3สวดมนต์ไหว้พระเสร็จปุ๊บตี 5เตรียมตัวจัดอาสนะที่นั่ง6 โมงเช้าก่อน6 โมงเช้าเดินออกไปบิณฑบาตแล้วดังนั้นคนเกิดวันพุธจึงต้องเป็นคนตื่นแต่เช้านะคะเพื่อที่จะต้องไปทำงานจึงจะได้ดีนั่นเองฉะนั้นคนเกิดวันพุธมักเป็นลักษณะอย่างนี้ดังนั้นคนโบราณก็เลยต้องเอาพระปางวันพุธเนี่ยมาให้ประจำวันคนเกิดวันพุธเพื่อให้เตือนสตินั่นเองต่อมาคนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยนะคะมักเป็นคนมีบุญมักเป็นคนมีวาสนามักเป็นคนได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจูจ้าสาธุอนุโมทนาค่ะใครหยอดเหรียญขอให้เฮงเฮงขอให้รวยรวยขอให้ปังปังนะคะแต่ถ้าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยมักเป็นคนอะไรคะมีบุญมีบุญมีวาสนานะคะมีบารมีนะคะมีบุญมีวาสนามีบารมีนะคะเพราะอะไรเพราะปางวันพฤหัสนั้นมักเป็นพระพุทธรูปปางสำคัญสาธุเพราะวันพฤหัสนั้นเป็นปางสำคัญของพระพุทธเจ้าก็คือนั่งขัดสมาธิแล้วตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าบรรลุธรรมขั้นสูงนั่นเองดังนั้นคนเกิดวันพฤหัสมักเป็นคนมีบุญมักเป็นคนมีวาสนามักเป็นคนมีบารมีแล้วก็มักทำอะไรก็จะสำเร็จกว่าวันอื่นๆนะคะอันนี้คือคนเกิดวันพฤหัสนั่นเองนะคะนี่คนเกิดวันศุกร์นี่คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์นี่มักเป็นคนหลงตัว มักเป็นคนหลงตัว เอง จริงหรือเปล่า จริงแฮะ ต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์มักเป็นคนหลงตัวเองบางทีอาจจะหลงว่าตัวเองหล่อที่สุดบางทีหลงว่าตัวเองสวยที่สุดบางทีหลงว่าตัวเองเก่งที่สุดบางทีหลงว่าตัวเองรวยที่สุดหรือบางคนเกิดมาเป็นคนจนก็มักหลงตัวเองว่าทำไมฉันเกิดมาจนแท้ดังนั้นคนเกิดวันศุกร์มักเป็นคนทุกข์เพราะความคิดและเป็นคนขี้น้อยใจดังนั้นโบราณชาวพุทธก็เลยได้สร้างพระปางรำพึงมาประจำคนเกิดวันศุกร์เพื่อที่จะให้รู้ว่าเมื่อเรารวยแล้วก็ไม่ควรดูถูกคนอื่นและไม่ควรหลงตัวเองมีสติแม้แต่เราจนสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องมีสติแล้วก็สู้ชีวิตแล้วก็ตื่นมาแต่เช้าแล้วก็ สร้างคุณงามความดีหรือทำงานต่อไปนะคะอันนี้คนเกิดวันศุกร์นะ ถามเยอะเกินจนพี่พราหมณ์ลืมวิชาหมดแล้วเนี่ยนะลืมวิชาที่จะพูดหมดแล้วนะคะ ต่อมานะคะต่อมานะคะ เต็มเลยนะคะนี่มีแต่รูปปู่เลยนะคะเนี่ย สุดท้ายเป็นวันเสาร์นะคะวันเสาร์นี้นะคะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกข้างบนจะมีพญา นาคกี่หัวคะ โอเคค่ะสาธุค่ะมีพญานาคจริงๆแล้วแต่จะต้องมีพญานาคประมาณ7เศียรนะคะจะเป็นของโบราณนี้จะทำ7เศียรแล้วก็จะทำ9เศียรนะคะแต่อันนี้ไม่รู้เป็นไงทำ5เศียรเองนะคะดังนั้นพระนาคปรกเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ลำบากแต่เป็นคนดวงแข็งนะคะใครทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะคะตกน้ำก็ไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้แม้แต่จนแล้วก็ยังไม่ตายอีกนะคะตายยากจังเลยคนเกิดวันเสาร์เนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไร แต่พอเวลาได้ดิบได้ดีได้ดิบได้ดีเพราะอะไรคะได้ดิบได้ดีเพราะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำจูดังนั้นคนเกิดวันเสาร์มักได้ดีเพราะผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำอุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนดังนั้นคนเกิดวันเสาร์จึงจำเป็นที่ต้องมีความกตัญญู มีความรู้คุณแล้วก็มีความจงรักภักดีต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่ให้คุณแก่เรานั่นเองโอเคไหมคะ
สุกหนูเป็นคนที่
ฮะโอเคต่อไปเราจะไปที่ไหนดีตอนนี้แดดกำลังร้อนเดี๋ยวเราจะไปดูพระศิวลีกับพระสังกัจจายนะมหาเถระนะคะมาตามมา
พระมหาเถระ
ใช่เป็นพระมหาเถระนะพระขีณาสพนะคะต้องเดินตามนะต้องเดินตามเป็นแถวเลยนะ ต้องเดินตามเป็นแถวห้ามแตกแถวนะคะใครแตกแถวนะ ขี้ออกเป็นทุเรียนนะคะ
แม่หนูชอบกินทุเรียน
ไม่ใช่นะขี้ออกเป็นทุเรียนนี้ออกเป็นลูกๆเลยนะไม่ใช่ออกเป็นก้อนๆนะต้องออกเป็นลูกทุเรียนเลยนะในน้ำหนามก็เลยปักตูดพวกเราเห็นไหม
เอามากิน
นะฮะ เป็นล็อกๆเลยนะคะนี่ค่อยๆเดินนะพาเดินนะคะ โอ้ยอากาศร้อนเย็นไหมเย็นไหมนักเรียนเย็นไหมคะ
ดูรามเกียรติ์มากเลย
นั่นแหละ เดินพอจะให้หมดเวลานะคุณครูคะ <laughs> หา แล้วนี่จะพาเข้ากลุ่มพาแต่ไปแต่ละฐานนี่ต้องจำอะไรให้ได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าจำอะไรจำไม่ได้นะไม่ใช่นะ นะคะอันนี้ฐานที่หนึ่งพระทั้งเจ็ดนะคะพระทั้งเจ็ดเนี่ยเราทำการศึกษาพระทั้งเจ็ดแล้วต่อมาเป็นฐานที่สอง ฐานที่สอง ฐานที่สองจะเป็นพระ สังกัจจายนะมหาเถระเราจะไปทางนู้นก่อนเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปสังกัจจายก่อน แล้วก็ไปเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวเราไปดูลานเศรษฐกิจพอเพียงของพี่ๆนะคะเขาทำการปลูกไว้นะคะ เนี่ยไอ้ตะไคร้สีเขียวๆเนี่ยหนูต้องค่อยๆเดินนะลูก
มันจะลื่น
ใช่มันจะลื่นไม่ใช่กลัวอะไรดอกไม่ พี่พรามไม่ได้กลัวพวกเราลื่นดอกพี่พรามกลัวตะไคร้มันจะขาดออก เสียดายตะไคร้อุตส่าห์เกิด โอ้โหเห็นมหาเจดีย์องค์ใหญ่ไหมคะ โอ้สูงใหญ่มากเลยเนาะ สูงใหญ่มากเลยข้างบนเนี่ยนะคะข้างบนมหาเจดีย์เนี่ยนะคะเราจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ข้างบนเดี๋ยวอีกประมาณ 4-5 ปีเดี๋ยวสร้างเสร็จนะลูกเดี๋ยวมหาเจดีย์นี้สร้างเสร็จนะคะเราสามารถปีหน้าเนี่ยเราสามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้เดี๋ยวเขาจะให้เราเดินขึ้นไปข้างบนมันจะมีบันไดเดินวนขึ้นไปข้างบนปลอดภัยไม่เป็นอันตรายนะคะข้างบนเนี่ยนั่งสวดมนต์ไหว้พระได้แล้วก็ชั้นที่สองเดี๋ยวเราจะมีการจัดอบรมเนี่ยชั้นใหญ่เนี่ยเราจะได้อยู่ข้างบนนี่ตลอดทั้งวันเลยสนุกดีนะคะใส่แอร์ให้ด้วยเย็นสบายนะ นะคะเราขึ้นมาข้างบนนี้นะคะ
อันนี้หยอดกี่บาท
หา นี่อ้าวรอบๆหลวงปู่เลยค่ะรอบๆหลวงปู่เลยนะองค์นี้ชื่อว่า เป็นสองคตินะคะถ้าเป็นคติทาง ถ้าเป็นความเชื่อนะคะทางพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท
ครับต่อจัง
จ้า
ครับ
จ้า ไหนหนูเคี้ยวอะไรแดงๆอ้าปากสิ หนูเคี้ยวยางยืดเอาออกมาเลยเดี๋ยวโดนเลย ไหนใครเคี้ยวยางยืดเดี๋ยวโดนตีไม่เรียวเดี๋ยวนี้แหละ ไม่มีข้าวกินป่ะ <laughs> นั่นอันนี้ตรงเขาฝังพระตายเขามาฝังตรงนี้ เดี๋ยวพาเข้าไป พระพุทธรูปพระองค์นี้นะคะถ้าเป็นฐานคติทางพุทธศาสนาแบบมหายานเราจะเรียกว่าพระสังกัญจายนะนะคะเหมือนกับอยู่ทางฝั่งทางโน้นนะคะ อุ้ยเขาโกหกหรอกอุ้ยพากันเชื่อเนาะ
ข้างในนี้มีอะไรอ่ะ
ฮะตกในนี้เหรอไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเลยก็จะก่ออิฐถือปูนขึ้นมาแล้วก็วางพระนะคะแต่ถ้าเป็นคติของพุทธศาสนาแบบมหายานนะคะ พระองค์นี้ชื่อว่าเป็นพระอะไรคะพระศรีอริยเมตไตร
หนูเห็นทางขึ้นไปบน
จ้าแป๊บหนึ่งค่ะลูกค่ะในพระศรีอริยเมตไตรนะคะพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่5ในภัทรกัปนี้ที่จะเกิดมาแล้วตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะโปรดสัตว์นะคะมีอายุนะคะ 80,000 ปีใครเกิดอยู่ในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะคะจะมีอายุ 80,000 ถึง 100,000 ปีนะคะแต่ถ้าในยุคของพระพุทธเจ้าองค์นี้ก็คือสูงสุดก็คือ120 ปีนั่นเองอายุของคนนะคะถ้าอยู่ได้ก็อยู่120 ปีนะแต่ถ้าอยู่ในยุคพระพุทธเจ้าองค์นี้ก็คือ 80,000 ถึง 100,000 ปีอยู่ที่บุญบารมีของเราด้วยดังนั้นนะคะชาวพุทธก็เลยมีความใฝ่ฝันอยากจะไปเกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรเพราะว่าในยุคนี้จะได้ไปเจอพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็ได้ไปฟังคำสอนของพระองค์แล้วก็ต่างก็บรรลุมากมายและหลังจากนั้น 100,000 ปีไปแล้วนะคะพระศรีอริยเมตไตรก็ตายไปแล้วโน่นนี่นั่นทุกคนก็ตายไปหมดแล้วนะคะหลังจากนั้น โลกของเราก็จะว่างจากศาสนาพุทธนะคะว่างจากพระพุทธเจ้าลงมาเกิดมากมายนะคะ ไปยกมือไหว้เขามาลูกหมานั่น ไปยกมือไหว้มาลูกจุดธูป9 ดอกด้วยนะ เอาฐานที่สองเฮ้ยเนี่ยเราต้องเงียบๆนะเพราะว่าในนี้มีทหารอยู่กับตำรวจอยู่เนี่ยเขาอยู่เต็มห้องเลย
ครับแต่ต้นไม้นี้มีสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นต้นไม้เป็นต้นโพนะคะมาลูกมาทางนี้มาแล้วหนูจะไปกรี๊ดเขาทำไมล่ะคะ อันนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะคะเห็นไหม ข้างหน้านี้แทนที่เราจะปลูกดอกไม้อย่างเดียวเราไม่ปลูกนะคะเราปลูก
บอกเพื่อนๆแล้วว่าแล้วเรามองหมาตัวเล็ก
อะไร อันนี้เขาทำเป็นเหมือนจานดาวเทียมนอกโลกนะคะมันมาจอดลงตรงนี้ แล้วเขาก็เลยทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ นั่นแหละเนาะทีนี้นี่เศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวดูก่อนที่รักของคุณครูนะคะดูก่อนนี่คือเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่ พืชเหล่านี้สามารถใช้ได้ในครัวเรือนของเรานะคะมีอะไรบ้างเอ่ยนักเรียนดูซิ1ต้นกล้วย2ต้นมะละกอ3ต้นข่าต้นขิงต้นตะไคร้ต้นพริกนะคะต้นหอมมากมายเหลือเกินนะคะดังนั้นผักพวกนี้แม้แต่เราปลูกไว้แค่นี้ก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะสามารถเอามาใช้ได้ในครัวเรือนโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อหาที่ตลาดนะคะถือว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อะไรลูก ฮะ มาเดินตามมาเลยนี่ทีนี้เราก็เจอพระอีกองค์หนึ่งนะคะเราเจอพระอีกองค์หนึ่งก็คือองค์นี้เห็นไหมคะอันนี้เรียกว่าพระปู้กุยหกเจ้านี่พระปู้กุยหกเจ้านะคะปู้กุยหกเจ้านี้ก็คือเป็นพระที่เขาเรียกว่าอะไรคะท่านสำเร็จแล้วแล้วทีนี้ก็มีเซียนนะคะเด็กน้อยเนี่ยมาเกาะอยู่ตามอันนี้มากมายเนี่ยอันนี้เป็นเทวดานะคะเป็นกุมารทองที่เป็นเทวดาดังนั้นฐานคติของคนจีนเขาเลยบอกว่าถ้าใครก็ตามมีพระผู้กุยหกเจ้าเนี่ยเอาไปกราบไหว้ที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคะลูกค้าเดี๋ยววิชาในหัวคุณครูจะหายให้คุณครูพูดให้จบก่อน นะคะผู้กุยหกเจ้าเนี่ยถ้าใครก็ตามได้นำพระพุทธรูปองค์นี้ไปตั้งไว้ที่บ้านนะคะก็จะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองดังนั้นคนจีนเขาก็เลยมักจะเอารูปผู้กุยหกเจ้าเนี่ยไปไว้ในบ้านเพื่อให้เขาเกิดความโชคดีมีลูกหลานมากมายนะคะเนี่ยแล้วเราเห็นอะไรคะเห็นไหมนี่เห็น ฮะ อะไรเลี้ยงยากมีหนู
เด็กน้อยเนี่ย
เด็กน้อยเหรอทำไมล่ะมันเลี้ยงยากเหรอ
เด็กน้อย
มันน้อยขนาดนี้เลี้ยงยากใช่ไหมเราก็ให้กินหัวอาหารไงเดี๋ยวก็โตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้กินหัวอาหารก่อน ฮะ ใช่เหมือนเราแต่พอเรากินข้าวเนาะอันนี้องค์เล็กนี่ตัวเล็กๆขนาดนี้นี่เราต้องกินหัวอาหารก่อนกินหัวอาหารเหมือนไก่ตัวน้อยๆเหมือนปลาเห็นไหมปลาบูเห็นไหมลูกนะคะอ้าวต่อไปเราจะไปที่ไหนกันดีเอ่ย ฮะ ไปที่ไหนกันดี ตรงนั้น ไม่เดี๋ยวก่อน เราจะเดินจากนี้ไปแล้วเราก็จะไปดูที่หินและต้นโพนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของไป เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ใครเดินก่อนคุณครูนะออกลูกเป็นจระเข้ ต้องให้คุณครูเดินก่อนนะคะใครเดินก่อนคุณครูออกลูกเป็นจระเข้เด้อ
นู่นไง
ดูดีๆเดินระวังระวังระวังลูก